สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อยู่กับบ่าวหมูครับ ช่องลำนำอีสาน เอฟ ซี วันที่แปดครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอฟ ซี กะกลับออกจากที่ทำการนายพรานครับ หาอยู่หากินเมื่อคืน หักประมาณครับ หากินยากยาก เอฟ ซี หนูนาปีนี้อ้อยบ่ทันขอนครับ เขาบ่ทันตัดอ้อยกัน ก็พอดีขับรถออกมาครับ ฮอดหน้าฝาย มาพ้อบรรยากาศงามๆยามมื้อเช้า เอฟ ซี ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ครับ ดวงอาทิตย์กำลังสิทอแสงกำลังสิขึ้นครับ เอฟ ซี เก็บภาพบรรยากาศให้คนบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาที่เพิ่นติดตามช่องของบ่าวหมูอยู่เนาะ ก็ได้เบิ่งกันครับ ความงดงามของธรรมชาติบ้านเฮาบ่แม่นตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็แนมเห็นแต่ตึกครับ ได้ยินแต่เสียงรถ เสี่ยงชีวิตขับรถขับลาแต่ละมื้อบ่ว่าสิเป็นรถมอไซค์หรือว่ารถยนต์เนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่แหละครับ ธรรมชาติบ้านเฮาคันไผแล้วหนี้แล้วสิน หรือว่าหนี้เหลือบ่หลายเนาะ มีช่องมีทางก็หวนคืนบ้านเฮา เอฟ ซี เอ้ย นี่ครับภาพบรรยากาศ เป็นฝายครับ ฝายน้ำล้น บ้านหัวฝาย ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ เอฟ ซี ครับภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าหกโมงกว่าครับหกโมงประมาณหกโมงครึ่งครับ เอฟ ซี ตอนนี้ นี่ครับ ชาวบ้านเพิ่นก็ทำมาหากินก็มองที่ผมถ่ายคลิปที่เขาเอาปลากันล่ะครับนี่ ก็มีจอดรถมาหว่านแหกันครับยามมื้อเช้า อากาศก็หนาวครับ เย็นจ้อยๆ เดือนธันวาลมหนาวมาครับก็คล้ายๆมาทวงมาทวงความคิดฮอดคิดถึงภาพบรรยากาศอดีตเก่าๆของเด็กน้อยบ้านนอกเฮาครับ ที่ไผเคยอยู่บ้านนาภูธรบ้านเฮามาจั่งซี้ละ เอฟ ซี นี่ครับ ภาพบรรยากาศสุดยอดอีหลี เอฟ ซี เอ้ย เป็นจั่งใดครับคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองบ่โรคภัยก็หลายเนาะโควิด เอฟ ซี จักสิให้ว่าจั่งใดอยู่บ้านอยู่ซองก็บุรีรัมย์ตอนนี้ก็วัคซีนก็มีให้เลือกหลายชนิดครับ คงสิบ่แม่นแต่บุรีรัมย์ดอกเนาะก็สิหลายๆจังหวัดละตอนนี้ เพราะว่าโรคภัยมันคุกคามประชาชนบ่ว่าแต่ประเทศไทยครับ ทั่วโลกแฮ่งแต่โตใหม่มาครับโอไมครอนนี่ ผมได้ยินตัวนี้ผมฟ้าวไปฉีดเลยครับ ที่แรกก็เลือกโมเดอร์นา เจ้าหน้าที่เพิ่นก็พูดคุยว่าโมเดอร์นามันเป็นของบริจาคเพิ่นว่าซั่นเนาะ คันเจ้าฉีด ฉีดเข็มแรกไปแล้ว เข็มสองก็จักสิมายามใดเจ้าสิได้ฉีดยามใดเพิ่นว่าซั่นนะครับ เพราะว่าโมเดอร์นานี่ก็มีอยู่ เพิ่นเอาไว้เป็น booster ก็คือว่ากระตุ้น เอฟ ซี เข็มสองหรือว่าเข็มสามครับ เข็มสองนี่คือฉีดไขว้ เข็มแรกนี่ผมกับแฟนผมสาวหน่อยก็ฉีดไอ้ไฟเซอร์ครับ ก็โชคดีครับ รอจนได้ฉีดไฟเซอร์ ไอ้อาการข้างเคียงหรือว่าเอฟเฟกต์มันก็ แล้วแต่คนดอก เอฟ ซี สำหรับผมก็ปวดแขนครับน้อยนึงกินยาพารา แล้วก็แล้วครับ มื้อสองก็ปวดขึ้นแฮงแน่ แต่ว่ามื้อสามก็เซาปวดครับ เอฟ ซี นี่ครับภาพบรรยากาศคูฝาย เป็นถนนจังซี่ล่ะ เอฟ ซี เสาขาวดำครับ มาที่แรกก็ว่าสิขับผ่านไปเลยก็ คือเห็นดวงอาทิตย์งามแถสะท้อนแสงกับน้ำนะ เอฟ ซี ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าเลยเก็บให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะ เป็นคลิปบ่ยาวดอกครับ อืม ภาพบรรยากาศจังซี่ล่ะ เอฟ ซี สุดยอดหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งประตูน้ำกันครับว่าเพิ่นหว่านแหกันบ่ผมเห็นรถมอไซค์เพิ่นจอดอยู่คันหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาต stop คลิปกันครับ เดี๋ยวไปยืนอยู่หน้า ไอ้ประตูน้ำกันครับ เอฟ ซี ครับ กะมาฮอดหน้าประตูน้ำ เอฟ ซี มาพ้อ หน้าเพิ่นหว่านแหพอดีครับ บาทแรกเดี๋ยวมาเบิ่งกันได้หลายบ่ นี่ล่ะภาพบรรยากาศบ้านนอกเฮา เอฟ ซี ทำมาหากินครับ โอ้ปลาขาวคุยล่าม
เรื่องแรงทุกอย่างหมด
โอ้หลายหลาย ปลาโดดโด่งโด่งเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิว่านครับเพิ่นสิขึ้นไปว่านข้างเทิง เอฟ ซี นี่ครับ ปลาเพิ่น บาทเดียวนะครับ นี่บาทแรกเพิ่นว่านนี่นี่เพิ่นขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับ เนี่ยเพิ่นสิว่านจากข้างเทิงครับ ลงมานี่ ยืนอยู่ทางข้าง เพิ่นสิอ้อมไปหันนั่นครับปลาโดดโด่งโด่งอยู่ เอฟ ซี เห็นบ่ครับ นั่นนั่นครับนั่นนั่นนั่น ปลาโดดปลามาท่อน้ำยามมื้อเช้าครับ เป็นประตูน้ำ เอฟ ซี เป็นประตูน้ำ ก็คือว่าน้ำเขาซึมผ่านออกทางข้างนั่นแหละครับ มาปลาขึ้นครับ เดี๋ยวเบิ่งบาทที่สองเพิ่นว่าเพิ่นสิได้หลายบ่ อืมเพิ่นยืนแล้ว หามุมแล้วครับนี่เพิ่นยืนอยู่ข้างเทิง เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งครับเพิ่นสิโยนลง วางใด ปลามันขึ้นยากยากอยู่ เป็นปลาขาวคุยล่ามครับปลาขาวคุยล่ามตัวงามครับ เอฟ ซี เป็นตา ปิ้งขนาดเลยครับปิ้งยามมื้อเช้า เพิ่นกำลังหามุมอยู่ครับเพิ่นสิวาดลงหม้องใดดี โดดโดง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  เอฟ ซี ปลาข้างล่าง โอ้ย แหเพิ่นว่าบ่แตกครับ แต่ว่าปลามันหลายได้คือเก่าเลย เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตอนเพิ่นเอาขึ้น สิได้หลายบ่ พุ่นน่ะปลาในแหเพิ่นโอ้ยปลามันโดดหลายครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เอฟ ซี ซูม เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆนี่ล่ะเป็นวิถีชีวิต เอฟ ซี เอ้ยอยู่บ้านนาเฮาคุณนะครับเห็นบ่ครับเกาะในแหเพิ่นบาทที่สองเพิ่นแหเพิ่นบ่แตกเพิ่นว่าโอ้เพิ่นน่ะขาวจันพานครับอยู่ในตีนแหเพิ่นขึ้นมาแล้ว เอฟ ซี นั่นครับมีแต่ปลาครับอ้อยต้อยขนาดแหบ่แตกครับบาทที่สองนี่ครับสาวขึ้นจังซี่ล่ะ เอฟ ซี สายกระไดยาวจักหน่อยครับอุ้ยสะออนครับบ่แม่นมันสิสามโลพุ่นติครับนี่ปลาอยู่นี่ปลาในแหเพิ่นบาทแรกครับอากาศหนาวๆผู้ใดมาแต่เช้าก็หมานครับได้จังซี่ล่ะปลาตัวงามครับ เอฟ ซี อืมสุดยอดอีหลีสะออนบ่ เอฟ ซี หว่านแหสองเที่ยปลาบ่แม่นสิฮอดสี่โลพุ่นตินี่ครับเพิ่นหว่านบ่แตกเด้อครับนี่แหนี่โอ้ยมีแต่งามๆเลยครับขาวคุยล่ามอืมสุดยอดหลายนี่ครับคักปลามันโดดไงให้ เอฟ ซี เบิ่งปลามันโดด เอฟ ซี นั่นครับโดดดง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 ขึ้นอยู่นั่นครับมันโอ้ยพุ่นน่ะแตกดงดงออกก็คือว่าล่ะครับมื้อนี้บ่าวหมูไปหานายพรานแล้วบ่หมานครับมื้อนี้หากินบ่หมานหากินยากแห้งหนูปลาอ้อยบ่ทันขอนครับอืมปลาเพิ่นเอ้ยคักอีหลีนะครับเก็บภาพให้ เอฟ ซี เบิ่งกะคลิปผมก็สิฮอดสิบนาทีแล้ว เอฟ ซี ก็สิได้เดินทางกลับบ้านต่อครับแวะมาเบิ่งเพิ่นหว่านแหก็ได้อยู่บ่แน่ผมก็อาจสิได้เอาแหออกมาลองหว่านเบิ่งอยู่ปลามันเต้นหลายอยู่ราคาได้ปิ้งคือเพิ่นนะ เอฟ ซี เอ้ยไปเบิ่งคลิปนี้แล้วคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองก็พิจารณาเอาเด้อครับแล้วนี้แล้วสินจั่งใดก็บ้านซองบ้านเฮาเขาท่ากว่า เอฟ ซี ก็สุดท้ายครับผมฝาก เอฟ ซี แฟนคลับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานให้นะเด้อ เอฟ ซี เด้อ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากช่องลำนำอีสานเหมือนเดิมและเหมือนเก่าแล้วครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ